คนที่ทำให้เรารู้สึกระวังเรื่องของข้อมูลนี้มาก แล้วก็ดังมากก็คือมิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดสโนเดนจริงๆเขาคือ whistleblower คนไทยเราเรียกว่าอะไรนะเขาคือนักร้องคนหนึ่งร้องให้ชาวบ้านเห็นว่าไอ้นี่นะ มันมีข้อเท็จจริงอะ
อ๋อนักแบบนักเรียกร้อง
คือเขาเป็นคนสัญชาติอเมริกันนะคือคือรัฐบาลของเขาเองเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลของประชาชนทั่วโลกได้ peak มันอยู่ตอนที่นายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยทำงานที่ เอ็น เอส เอ ปุ๊บในตำแหน่ง System Administrator เขาก็เลยเจอว่า เอ็น เอส เอ ได้เก็บข้อมูลการสื่อสารทางโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตของประชาชนอเมริกันเนี่ยโดยที่ไม่ผ่านการอนุมัติจากผู้ใช้ หรือได้รับความยินยอมจากสาธารณะเขาเลยตัดสินใจเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ให้กับสื่อมวลชนนะครับโดยสโนเดนเองก็ได้ตัดสินใจลาป่วยก่อนที่จะบินไปที่ฮ่องกงแล้วก็ไปเปิดเผยข้อมูลและเอกสารต่างๆ ที่เขาสะสมไว้มาก่อนหน้านี้ให้กับทาง The Guardian แล้วก็ The Washington Post รวมถึงสำนักงานข่าวอื่นด้วย การมีข่าวใหญ่ในระดับโลกทันทีทำให้คนทั่วโลกเนี่ยตระหนักถึงขอบเขตและการสอดแนมและการละเมิดสิทธิของความเป็นส่วนตัวของประชาชนของรัฐบาลอเมริกัน ซึ่งถือว่าเป็นการล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคล หลังจากที่เปิดเผยข้อมูลแล้วเนี่ยเอ็ดเวิร์ดสโนเดนก็ไม่สามารถกลับประเทศเขาได้ เพราะว่ารัฐบาลอเมริกันก็โมโหแน่นอนนะครับเขาเลยต้องลี้ภัยไปอยู่รัสเซียแทน จากที่ตอนแรกตั้งใจอยากจะเดินทางไปเอกวาดอร์แต่เพราะว่าพอข่าวมาปุ๊บเนี่ยพาสปอร์ตเขาโดนรัฐบาลสหรัฐยกเลิกกลางอากาศเลย ก็มีการออกหมายจับเขาด้วยในข้อหาฉ้อฉลและเปิดเผยข้อมูลลับของรัฐบาลสหรัฐกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตเขา สุดท้ายเนี่ยสโนเดนได้รับอนุญาตจากรัฐบาลรัสเซียให้ลี้ภัยอยู่ในรัสเซียได้จนถึงปี สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นค่อยเป็น permanent resident และจนถึงปี สองพันยี่สิบสองสโนเดนก็ได้รับเป็นประชาชนของประเทศรัสเซียแทนนะครับทำให้รู้จัก keyword สำคัญคือเรียกว่า backdoor ก็คือการลอดไปข้างหลังแบบข้อมูลดูดมาโดยที่ไม่บอกใคร